สวัสดีครับ วันนี้พาชมสำหรับคันสุดท้ายครับ AC สิบแปด YANMAR เครื่องยนต์สามสูบครับ แล้วก็นี่เลยล้อแท็กล้วน หล่มเหลวไม่ต้องกลัว สุดท้ายครับ มีหางโรตารี่ให้เรียบร้อย วงเลี้ยวแคบๆ มาดูกันสำหรับการรีวิว ไฟครบถ้วนนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบพูดยังไงดี มันคือเกียร์ torque เห็นไหมนิวไม่ต้องเหยียบคลัตช์เดี๋ยวพามาดูวงเลี้ยว อันนี้เร่งเครื่องเบาๆนะเร่งเครื่องเบาๆขับง่ายๆนะครับเวลาจะเลี้ยวง่ายๆเลยก็บิดพวงมาลัยครับ เดี๋ยวเขาคำนวณของเขาเองหมุนอยู่กับที่ก็ได้ อันนี้หมุนอยู่กับที่ หมุนอยู่กับที่คือเราไม่ได้เดินหน้านะ แต่หมุนอยู่กับที่ เห็นไหมอ่า เป็นไง ถอยหลังทั้งนิดนึง เดี๋ยวทำให้ดูแบบไวๆ อันนี้เกียร์ช้า ไวได้ขนาดไหนครับ ไวนะ โอ้โห หัวแทบทิ่มเครื่องเบานิ่งๆ ท่านใดสนใจนะครับ คันสุดท้าย หนึ่งแสนแปดหมื่น ครับ ตอนนี้มีโปรพิเศษนี่ พร้อมส่งพี่ทั่วประเทศ ท่านใดสนใจอยากจัดรีบจัดนะครับ คันสุดท้าย เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากได้อะไรบอกนะครับ อ่ะอีกหนึ่งอันนะครับ ออปชันที่เพิ่มเติมคือระบบเอียงหางนะ เดี๋ยวนี้ให้ดู เห็นไหม เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ก่อน เอียงหางนะ เออ สามารถเอียงหางได้นะครับ พอเอียงหางเสร็จปุ๊บอยากกดออโต้เรากดปุ่ม อันนี้กดปุ่มปุ่มเดียวนะ กดเสร็จปุ๊บหางก็จะเป็นตาน้ำเลยเป็นไง ถ้าใดสนใจจัดได้นะครับ โอเค บ๊ายบาย